โรบินโคตรอันตรายผู้หญิงที่ทุกคนนั้นต้องการตัวมากที่สุดในโลกกับการที่เธอนั้นสามารถอ่านโพนิกิฟได้นะครับจึงทำให้ใครที่ได้เธอไปนั้นยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะเท่ากับว่าคุณนั้นใกล้เคียงที่สุดแล้วในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับนิโคโรบินนั้นก็ปัจจุบันนี้เป็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นก็รับรู้แหละครับว่าโรบินนั้นเป็นที่ต้องการนะครับของคนแทบทั้งโลกเลยนะครับถ้าฝั่งโจรสลัดอยากจะเป็นราชาโจรสลัดอยากจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็อยากจะได้นิโคโรบินไปในการอ่านโพเนกิฟหรือแม้กระทั่งฝั่งรัฐบาลโลกเองที่พยายามขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม้คนนั้นไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็อยากจะได้ในตัวของโรบินด้วยเช่นกันนะครับจึงนับได้ว่าเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่เนื้อหอมสุดๆเลยในเรื่องวันพีชนะครับซึ่งเธอนั้นมีความอันตรายสูงมากๆเลยไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมค่าหัวของเธอนั้นถึงสูงปี๊ดนะครับอยู่ในปัจจุบันนี้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงนิโคโรบินกันเพราะจริงๆแล้วโรบินนั้นเนี่ยนอกจากนะครับความอันตรายที่ผมพูดไปตรงนั้นความสามารถของเธอนั้นก็โคตรโหดด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งตัวละกันที่หลายคนนั้นก็อาจจะมองข้ามไปนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดแบบเต็มๆกันอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆแบบนี้ก็สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เราต้องยอมรับเลยแหละครับว่าความสำคัญของนิโคโรบินนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับเพราะหากนับจริงๆแล้วเนี่ยตัวแปรสำคัญและการที่จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้นั้นเนี่ยตอนนี้มันมีแค่วิธีเดียวนะครับก็คือการอ่านโพนิกิฟนะครับรวบรวมโพนิกิฟสีแดงสี่ก้อนนะครับแล้วก็มันจะบอกตำแหน่งในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับหรือนะครับอยากจะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของโลกวันพีชช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกหมกเม็ดเอาไว้ก็ต้องให้ทางด้านของโรบินนี่แหละในการอ่านโพนิกิฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนทางเดียวเลยล่ะในตอนนี้ที่จะสามารถทำได้นะครับและคนอย่างโรบินเนี่ยมันแทบไม่มีแล้วในปัจจุบันนี้มันจึงเป็นอะไรที่ rare item มากๆซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับยังมีพุดดิ้งเนี่ยที่เป็นเผ่าสามตาลูกของบิ๊กมัมเนี่ยที่มีการเกริ่นๆไว้แหละครับว่าถ้าพลังสามตาของเธอตื่นขึ้นนั้นเนี่ยบางทีแล้วเธอนั้นก็จะสามารถอ่านโพนิกิฟได้แต่มันก็ยังเป็นการคาดเดาอยู่ยังเป็นจุดที่ยังไม่ถึงเรายังไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่มันก็แอบแหม่งๆเหมือนกันนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยหนวดดำเนี่ยก็คือชิงตัวพุดดิ้งมาเพราะหวังในพลังตรงนี้นั่นแหละครับแต่โอเคเรานับปัจจุบันก่อนหากนับณปัจจุบันแล้วนะครับก็ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่าโรบินนั้นมีความสำคัญมากๆสำคัญแค่ไหนนะครับสำคัญถึงขนาดที่บิ๊กมัมนั้นยังยังจะได้ตัวของโรบินไปเลยนะครับพอรู้แหละครับว่าถ้าได้โรบินไปนั้นนะครับก็เหมือนว่าขาข้างหนึ่งนั้นเนี่ยแทบจะเหยียบนะครับไปที่ลาฟเทลได้แล้วหรือแม้กระทั่งฝั่งรัฐบาลโลกเองนะครับก็ต้องการตัวของโรบินด้วยเช่นกันซึ่งโดยส่วนตัวผมนะหลายคนจะมองว่าต้องการตัวโรบินไปเพราะว่าสกัดกั้นคนอื่นไม่ให้คนอื่นนั้นไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแต่ถ้าเรามองมุมกลับนะครับบางทีแล้วฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คงอยากจะไปลาฟเทลด้วยเช่นกันเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่านะครับสมมุติถ้าเองไปลาฟเทลเองครับแล้วก็ไปจัดการนะครับทำลายทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นนะครับที่แบบว่าไม่อยากให้คนนั้นไปถึงนะครับเพื่อคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีช มันก็เหมือนเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับมันก็เป็นหนึ่งวิธีละกันที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามจะปกปิดนะครับให้คนนั้นเนี่ยรับรู้นะครับเกี่ยวกับช่วงหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าจึงทำให้นะครับความอันตรายของโรบินนั้นเนี่ยจึงเป็นที่ต้องการของคนทั้งโลกแต่นะครับนอกจากความอันตรายนะครับเรื่องความสามารถด้านนี้ของโรบินแล้วนะครับโรบินนั้นยังมีความอันตรายอย่างอื่นด้วยนะครับก็คือความสามารถของเธอด้านการใช้พลังผลปีศาจซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับด้วยพื้นฐานและการพลังผลปีศาจของโรบินนั้นมันเป็นอะไรที่โกงอยู่แล้วนะในเรื่องวันพีซแต่นะครับพอโรบินของเรานั้นมาอยู่ในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยแหละครับว่าบทของโรบินเนี่ยได้โชว์เทพๆนะครับกับพลังผลปีศาจของตนเองนั้นก็ค่อนข้างจืดจางจริงๆนั่นแหละคือด้วยความสามารถเนี่ยมันควรยกระดับไปเทพกว่านี้ได้นะครับด้วยความที่ว่าสามารถงอกมือได้เยอะนะครับและสามารถงอกไปแล้วหักคอคนได้เลยด้วยซ้ำนะครับคือมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆเลยนะกับความสามารถนี้นะครับแต่อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนะครับแหมถ้าจะมาหักคอคนนะครับทั้งคนนึงซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชหลายคนนั้นเนี่ยก็หมดความคาดหวังไปเยอะนะก่อนหน้านี้นะครับว่าโรบินนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้โชว์เทพๆนะครับเหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตในช่วงแรกๆเลยก่อนเข้ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่ปรากฏว่านะครับพอเป็นภาควาโนะเราก็เห็นว่าโรบินนั้นพัฒนาตนเองมาสูงมากๆเลยนะครับคือแบบว่าเก่งเทพเลยนะครับด้วยความสามารถอย่างเช่นร่างปีศาจของเธอนะครับที่โอ้โหเรียกได้ว่าโคตรน่ากลัวผมเห็นผมก็วิ่งเลยนะแต่นั่นแหละครับมันก็คือความสามารถพลังผลปีศาจของโรบินที่มีที่เธอนั้นสามารถปรับใช้และต่อสู้ได้แบบทรงพลังนะครับจึงทำให้โรบินเนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้เราจะมองว่าเป็นสาย support ซะส่วนใหญ่นะครับด้วยความสามารถพลังผลปีศาจสามารถ support นู้น support นี้ได้นะครับตอดเล็กตอดน้อยนะครับแต่พอเป็นร่างปีศาจปั๊บก็เห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าโรบินนั้นนะครับก็มีความสามารถในการต่อสู้ตัวต่อตัวนะครับที่ทรงพลังมากๆซึ่งก็นั่นแหละครับช่วงสองปี time skip น่าจะเป็นช่วงเวลานะครับที่โรบินนั้นได้ฝึกฝนนะครับขัดเกลาตัวเองมาอย่างสูงนะครับด้วยความที่ว่าไปอยู่กับกองทัพคณะปฏิวัติซึ่งก็ได้เรียนนะครับพวกวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกมานะครับจากแฮกอย่างเงี้ยซึ่งวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการเรียนวิชานะครับเพื่อเพิ่มพูนพละกำลังของตนเองใช้ท่าในการโจมตีต่างๆให้ถูกวิธีนะครับซึ่งมันมีประโยชน์ต่อโรบินมากๆเพราะว่าโรบินนั้นหลักๆก็ต้องใช้มือในการต่อสู้ใช่ไหมพอได้วิชาคาราเต้มนุษย์เงือกมาปั๊บนะครับทำให้โรบินนั้นมีพละกำลังมีความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลังนะครับเกินกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดไว้ก่อนหน้านี้อีกทั้งโรบินนั้นยังได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับคือก่อนหน้านี้โรบินก็มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วด้วยความที่ว่านะครับเป็นเด็กปีศาจใช่ไหมถูกไล่ล่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับจึงทำให้เธอนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับอยู่องค์กรมวงองค์กรมืดอะไรก็แล้วแต่อันนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่โรบินได้รับแต่โรบินนั้นตอนที่ไปอยู่กับกองทัพคณะปฏิวัติก็จะได้รับประสบการณ์อีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับในฐานะกองทัพคณะปฏิวัติซึ่งอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่มันดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าพอโรบินนั้นมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นมันจึงทำให้เธอนั้นก็มีลูกล่อลูกชนมากยิ่งขึ้นนะครับและอย่างที่เราได้เห็นเลยว่าโรบินนั้นเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้เลยแหละครับว่าความสามารถของเธอนะครับพอช็อตเอาจริงแล้วเนี่ยตอนที่ต่อสู้กับแบล็กมาเรียในร่างปีศาจนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับคืออย่างน้อยๆต่อไปเนี่ยถ้าแบบว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับต้องปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลก โรบินก่อนหน้านี้อาจจะต้องแบบให้ลูฟี่มาช่วยบ่อยหน่อยหรือว่าใครคนอื่นนั้นต้องมาช่วยแต่ปัจจุบันนี้เธอนั้นก็สามารถยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้แล้วนะครับคือสามารถยืนสู้ต่อสู้ได้เลยและเป็นกำลังหลักเป็นกำลังเสริมที่สำคัญเลยด้วยซ้ำในการต่อสู้นะครับซึ่งถือว่าดีนะโดยส่วนตัวผมอยากให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลูกเรือหลายๆคนเนี่ย up scale พลังอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะครับเพราะว่าจะไปหวังพึ่งนะครับพวกแบบตัว top ๆของกลุ่มในการช่วยเหลืออย่างเดียวก็ใช่เรื่องเพราะว่าสเกลพลังวันพีชหลังจากนี้ไปมันจะเป็นอะไรที่มันยกระดับขึ้นไปสูงอยู่แล้วนะการต่อสู้นะครับคือขั้นต่ำๆเลยลูกเรือกลุ่มหมวกฟางจะได้เจอก็คือระดับพลเรือโทแล้วนะมันคงไม่ได้เจอแบบระดับกีกีแล้วจึงทำให้นะครับถ้ายังฝีมือกากอยู่หรือฝีมือไม่ได้แบบโดดเด่นมากเพียงพอแล้วก็หวังพึ่งว่าเอ้ยเดี๋ยวลูฟี่จัดการให้นะโซโลจัดการให้นะมันคงเป็นอะไรนะครับที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับมันทำให้เนื้อเรื่องนั้นอาจจะหมดสนุกไปและทุกคนมีความเห็นกันบ้างครับคิดว่านะครับโรบินในตอนนี้เนี่ยความอันตรายของเธอนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับที่ควรค่าหรือเปล่าที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะต้องมาคว้าตัวเธอให้ได้หรือแม้กระทั่งโจรสลัดกลุ่มอื่นเพราะด้วยความที่ว่าอ่านโพนิกิฟได้นะครับฝีมือความสามารถต่างๆนั้นครบเครื่องครบครันสุดๆเลยผมก็ยังพูดได้เลยนะครับว่าถ้าหากกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งนะครับอยากจะได้นะครับโจรสลัดหญิงสักคนหนึ่งนะครับหรือฝั่งไหนอยากจะได้ผู้หญิงสักคนหนึ่งไปเข้าร่วมกับตนเองนะครับเป็นผมนะผมก็เลือกในตัวของโรบินนะครับเพราะมันมีความครบเครื่องครบครันสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ support นะครับหรือความสามารถในการอ่านโพนิกิฟนะครับจึงทำให้ในอนาคตนั้นเราคงได้เห็นเนื้อเรื่องนะครับที่ซับซ้อนหรืออะไรที่มันสนุกนะครับที่สามารถเข้าไปชักจูงหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับในตัวของโรบินได้มากมายเลยนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมชอบเลยนะที่เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับเพราะผมว่าถูกสร้างมาด้วยโครงสร้างที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นความสามารถรูปลักษณ์ต่างๆนะครับหรือความพิเศษและการด้านการอ่านโพเนกิฟทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับถึงความอันตรายของนิโคโรบินและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ